เฮ้ย ถึงจะอายุ ห้าสิบ บวก เราก็ต้องดูดีนะ มาวันนี้เจเจจะพาไปแต่งหน้ากันแบบเบาๆ แต่งแบบเบาๆ เราก็จะไม่ใช้ครีมรองพื้น เพราะฉะนั้นเราจะต้องกลบปัญหาที่ผิวหน้าของเราก่อน วันนี้เจเจใช้ลิปสติกสีแดงลบรอยคล้ำใต้ตานะ อ่ะ แล้วต่อด้วยคอนซีลเลอร์ tap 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 ใช้ฟองน้ำเกลี่ยเกลี่ย tap tap กดกดไปนะจ๊ะ ตามด้วยแป้งผสมครีมรองพื้น ไม่อยากแต่งแบบหนามาก เจเจก็จะเลือกเปลี่ยนเป็นแทนที่จะลงรองพื้นก็คือจะใช้เป็นแป้งผสมครีมรองพื้นแทนนะ อย่าลืมทาคอด้วย เตรียมผิวใบหน้าเสร็จแล้วต่อด้วยคิ้วก่อนเลย มาสคาร่าคิ้วนะคะ แต่งตาเจเจเลือกใช้สีส้มอ่อนๆทาให้ทั่วเปลือกตาเลยนะ ใช้มาถึงขอบตาล่างนิดๆ สีส้มเข้มอีกนิดนึง บริเวณกลางตาจนถึงหางตา สีที่สองเชื่อมมาที่ขอบตาล่างด้วยนะนิดนึง ใช้สีน้ำตาลเข้มนะคะ แตะเบาๆเลยนะ ทาตรงหางตานะคะ คัดเบ้านิดนึงเนี่ย คัดเบ้า ใช้แปรงหัวปุ้มๆนะ เกลี่ยสีให้มัน smooth จบด้วยเอาสีวิงวิงนะ โทนสีส้ม ทาบริเวณกลางตา เก็บใต้ท้องคิ้วนะคะ ด้วยสีอ่อนๆ สีเบจ สีครีม สีนูดอะไรก็ได้ ปิดลูกตาด้วย อายแชโดว์สติ๊กสีงาช้างนะคะ เขียนที่หัวตากับ inner ข้างใน เพิ่มความแบ๊วนะคะ เพิ่มความแบ๊ว ดัดขนตา ปัดขนตา blush on จริงๆ บางคนอาจจะอยากกรีดตาก็ได้นะ แต่ว่าวันนี้เดี๋ยวจะรู้สึกว่า เออ เอาเบาๆเนาะ เราไม่กรีดตา แต่งหน้าโทนส้มใช่ไหมวันนี้ก็เลย ใช้ลิปสติกสีส้ม สีส้มนี้เป็นสีที่เจเจชอบมาก ซับปากออกนิดนึงเนาะ เรียบร้อยจ้าเธอ ห้าสิบบวกอย่างเราแค่นี้บางๆเบาๆก็ออกจากบ้านได้แล้ว